ดูไลฟ์อยู่พี่อันออกมาเลยพี่อันมา
ไม่ฉันไลน์แล้ว
พี่อันออกมาเลย
มึงจะไปส่งให้เขาเห็น
พี่อันออกมาเลยถ้าพี่อันดูไลฟ์อยู่พี่อันออกมาเลย
แม่
พี่อัน ถ้าพี่อันถ้าพี่อันดูอยู่พี่อันออกมาเลย ทุกคนพี่อันไลฟ์สดถ้าพี่อันไลฟ์สดเราต้องจบแล้วล่ะ ไปดูไลฟ์พี่อันไหม ทุกคนเดี๋ยวเราจบไลฟ์ให้แล้วทุกคนไปดูไลฟ์พี่อัน โอเคเดี๋ยวเราจบไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย
เอ้าไม่จบแล้วอ่ะ ทุกคน มีเรื่องเล่าดีกว่า จบละ ฉันเล่าไปละ จบแล้วนะวอเนาะ เอาวอดูอยู่เหรอ แล้วอยู่ไกลกันเนาะ เล่าเลย จริงๆเรื่องเล่าอ่ะ น่ากลัวนะ คือแบบ ตื่นเต้นเลยน้องวอเนาะ รู้สึกไง
พี่จะเล่าอะไร
ถ้าอยากฟังเรื่องอะไรก่อน
เอาเรื่องที่น่ากลัวที่สุด
น่ากลัวที่สุดเหรอ เรื่องที่น่ากลัวที่สุดนะ อ๋ออยากฟังเรื่องที่พี่วอนอนกับพี่ยินอ่ะจริงอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย อ่ะ สองหมื่นคนเล่าให้ฟังเลย จริงๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยอ่ะ จริงๆสองหมื่นคน
ฟังด้วยฟังด้วย
มามาเร็วมา
เออ
มาเดี๋ยวเมาให้ฟังมานอนฟังเร็วพี่ยิน แต่ต้องให้สองหมื่นไลค์ก่อนนะถึงจะให้ให้ให้เราไลค์ให้ฟัง
ถึงปะ
ตอนนี้อ๋อตอนนี้ หมื่นสาม
เฮ้ยทุกคนถ้าได้ยินแล้วก็รีบๆเข้ามาดิ
อะไรพูดพูด
รีบๆเข้ามาสิครับ
เข้ามาครับ
อ่ะเร็วทุกคน ตอนนี้ เฮ้ยหมื่นสามแล้วอะ แกบ้าไปแล้ว อ่ะเกริ่นก่อนก็ได้ <coughs> เกริ่น
เอา
เนี่ยเกริ่นแล้วนะ
เนี่ยเกินละค้างเนี่ย
ไม่ไม่เน็ตบอลแล้วอันนั้นอะ
เอาเหรอ
ใช่
ข้างไหน
<laughs> พี่โซคิดถึงอะไม่เจอพี่โซเลยเนาะวันนี้ได้เจอพี่โซปะ
ไม่นะไม่ได้เจอพี่เขา
ไม่เจอเลยไหนบอก
ไม่เจอ
นานแล้ว
จะมา
พี่โซเลยอะไม่เจอพี่โซหลายวันแล้วเนี่ยอยากเจอพี่โซอะคิดถึงพี่โซมาก ยินเขาบอกขอหมื่นห้าได้ไหม
หึ
หมื่นห้าได้ไหม เขาต่อรองจากสองหมื่น
อ่าถ้าพี่ให้ผมก็ให้อะ
วอว่าไงหมื่นห้า
ได้ครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าพี่จะเล่าอะไร
เล่าโมเมนต์ไงที่วอเคยเล่าให้พี่ฟังอ่ะเอ้ยวอหรือยินนะ
เหมือนกันนะ
มันเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าคือคนคนเดียวกันอ่ะ
งั้นไม่ต้องเล่าแล้ว
ไม่ฉันจะเล่าให้ฟัง ก็คือว่า
ในบอกมันเป็นเรื่อง
เอาเน็ตค้างอะ
เรื่องที่น่ากลัว
เอาเรื่องน่ากลัวเหรอ เชื่อไหมวันนั้นอะ เอาเรื่องน่ากลัวก่อน คือวันนั้นอะเข้าไปห้องน้ำอะ แล้วกำลังแบบจะล้างมือเว้ยแล้วส่องกระจก แกตกใจมาก
ทำไม
กลัวตัวเอง
อ่า
อ่ะหนึ่งเรื่องจบไปละ
จบแล้วบ๊ายบายทุกคนเจอพรุ่งนี้
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไม่ก็คือว่าจะเล่าอุ้ยแกหมื่นห้าเลยเว้ย ก็คือจะเล่าโมเมนต์ให้ฟังอันนี้คือเราฟังมาจากตัวน้องๆเลยนะ คือวันนั้นอ่ะเขานอนด้วยกันสองคนบนเตียง ก็จะมีหมอนมีผ้าห่ม มีเสื่อนอนเกงนอนเอ๊ะ เพื่ออะไรอ่ะลง detail เหรอ ก็คือว่า <coughs> อ่ะไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว คือประมาณแบบช่วงกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเช้านะที่ที่น้องเล่าให้ฟังอ่ะเออเป็นเป็นน้องวอเล่าให้ฟัง feel ประมาณแบบ มันจะมีช่วงหนึ่งที่วอเขาจะลุกไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม แล้วทีเนี้ยวออ่ะก็คือแบบ ลุกไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะ หยินนอนกอดอยู่ แกอันเนี้ยแบบ งงมาก
ตั้งโมเมนต์ไป
อ่ะเรื่องจริงไหมยินเอาจริง
พี่หันเติมสีเติมกลิ่น
อ่ะหาเขาหาว่าฉันเติมคือเขาเขินแหละเอาจริง คือจริงๆอ่ะ ยินอ่ะมันนางละเมอแล้วแบบไปกอดพี่วอแล้วพี่วอจะลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วนางอ่ะก็ลุกไม่ได้
โมเมนต์
พี่วอเขาก็เลยแบบขยับตัวนิดนึงยินมันก็เลยสะดุ้งตื่นอะไรอย่างนี้จริงๆฉันบอกให้หยุดมันไม่หยุดแก
คนดูบอกโหรอตั้งนานนึกว่าอะไร
อ่ะจริงๆคือตอนนี้เขากรี๊ดกันหมดแล้วนะ แฮชแท็กปะ
ละเมอจิ้น
แฮชแท็ก
แฮชแท็กแฮชแท็ก
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กละเมอจิ้นอันดับหนึ่งครับ
ละเมอจิ้น
อะไรนะ
แฮชแท็กละเมอจิ้น
มันเป็น feel เหมือนแบบถ้าทุกคนดูซีรีส์อะ
เออ
หน้า
ผมบอกเลย
<laughs> ไอฉากที่แบบ
เฮ้ยมันเหมือน เอ็ม วี
ไอฉากแบบเออ เอ็ม วี อะที่เศษผมอะที่แบบว่าพลิกไปกอด
เออเออเออ
กอดพี่วอแล้วแบบน้ำตาไหลอะคือเหมือนกันเป๊ะเลยหน้าพี่วอเวอร์เวอร์เหมือนกันเป๊ะเลย
อ่า เออ คืออย่างนั้นเลย เออ
แต่ในแต่ชีวิตจริงผมสะดุ้งตื่นเหมือนกันแล้วก็แบบ
คือเธอสะดุ้งไงแต่วอ วอนางเกงอยู่
เออ สะดุ้งแล้วมาเห็นหน้าพี่วอแบบ
เออ
หึ
หน้านี้
เออ
หน้าแบบโคตรตลกผมได้อย่างชอบเลย
หน้านี้
เออเห็นปะ อ้าวตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะ แฮชแท็กละเมอจิ้นอะ
ไปให้สุดครับละเมอจิ้น ไปให้สุดอันดับหนึ่งครับละเมอจิ้น
บอ
ฮะ
ย้ำแฮชแท็กละเมอจิ้น
ครับละเมอจิ้น
อยาก อยาก
ต้องไปให้ถึง
อยากไง
อยาก test ดูที่ว่าแฟนคลับบอกอย่าหาทำอ่ะหาทำได้แค่ไหนกันเชียวอ่ะ
อุ้ย แกเขาท้าทายอำนาจมืดแล้วนะ ดอมอะดอมเนี้ยหมอยูหมูยออะ
ไม่ค่อยได้ ให้ทำอะไรมากมายไหนขอดูพลังอีกสักรอบดิ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายขอดูพลังหน่อยครับก่อนซีก่อนซีรีส์ออกพลังมาแค่ไหนก็เต็มตามนั้น
เออ พลัง เฮ้ยแก อย่างชอบ เขาท้าแล้วนะ พ่อท้าแล้วนะ
ละเมอจิ้น
แฮชแท็กละเมอจิ้น
เป็นคำที่เท่มากอะละเมอจิ้น
แล้วพวกเธอเป็นคนคิดกันเองนะ ไม่จริงๆเอาจริงๆมันคือเรื่องจริงแต่ทีเนี้ยบางครั้งอ่ะ มันคล้ายๆใน feel ที่ เอ็ม วี ที่มันออกไปแต่แค่คนที่ขยับตัวก่อนน่ะ คือเป็นหยินแค่นั้นเออ
ตกใจคนแบบตื่นตื่นมาแล้วไปกอดเขาอยู่มันจะใครจะไม่ตะดุ้ง
เออไม่อยู่ๆ
เนี่ย
ปุ๊บเฮ้ยอย่างเงี้ย
เออเฮ้ย
แต่แต่คือตอนนั้นวอคือแบบเก่งอยู่ปะ
ผมแบบ
หน้าแบบหน้าแบบ หน้าหน้าก็ยังไม่ตื่นนะแต่ก็
เออ แต่ดีนะที่เธอรู้สึกตัวไม่งั้นวอเยี่ยวใส่ที่นอนจริง
ละเมอจิ้น
ละเมอกิน
เออ เป็นแบบ feel แบบละเมอจิ้น
เป็นโซฟาแห่ง moment อะ
เออโซฟาแห่ง moment
โซฟา moment
โซฟาแห่ง moment
เจอไปหลายคนแล้วนะ เจอไปหลายคนนะ
ไอบอลก็โดนเออบอลนะโดนก็โดน
บอลนะโดนก็โดน
บอลนดลหรือแม้กระทั่งไอ้พร้อมเอง
พี่โซบอกว่าใจมันสั่งอะไรอุ้ยคิดถึงพี่โซอีกแล้วอะ
ไม่ได้เจอพี่โซ
อยากเจอพี่โซ
ทำไมไม่เจอเลยไหนไหนบอกจะมาวันนี้ไม่เห็นมาเลย
นานนะ
อายินพูดถึงพี่โซทำไมไม่มาวันนี้
ไม่ค่อยเจอนานเลยนะพี่โซพี่
อืม
ผมรู้สึกคิดถึงพี่อีกแล้วอะผิดหวังนะถ้าพี่ไม่มา
อ่ะวอพูด
ไหนบอกพี่จะมาวันนี้ครับ
เออ
ไม่เห็นพี่มาเลย
เออ
ผมก็รอตั้งนาน
พี่ปล่อยให้ผมรอนานมากเลย
เออพี่โซจริงๆไม่ได้นะแกงน้องแล้วบอกว่าจะมาวันเนี้ยโอ้โทษโทษ เจ็บจมูก พี่โซบอกว่าว้าว นะ ก็คนมันหิวนี่
ก็มันมันหิวนี่
ก็มันหิวขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับก็มันหิวนี่
<laughs> อุ๊ยพี่โซบอกว่ากูจะปาคลิปแล้วนะใจเย็นก่อนพี่โซ <laughs> ดีที่พี่วอฉีดไม่ล่ะซีรีส์ขอวีมาร์กเยอะๆนะคะหนูจะขอวีมาร์กเยอะๆต้องต้องใช้คำว่าพิเศษแล้วนะ พิเศษ พิเศษใส่ผัก
เดี๋ยวจะมีคนทักภาคห้า
เออเธอพูดดิ
ซีซั่นห้าเหรอ
มันจะมีซีซั่นซีซั่นสามก่อนเป็นกลรักละ
คนรักรุ่นพ่อ
กลรักรุ่นพ่อซีซั่นสี่อะไรนะวอ
คนละรุ่นปู่
กลรักรุ่นปู่อ่ะซีซั่นสุดท้าย
รุ่นรุ่นลุงรุ่นลุงก่อนแล้วค่อยปู่
เอาลุงก่อน
รุ่นลุงเหรอ
เออกลรักรุ่นลุงแล้วก็มากลรักรุ่นปู่เป็นซีซั่นสุดท้ายคือเราอ่ะจะทำ
คนรักรุ่นปู่ มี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 ภาคหกด้วย
เป็นอะไร
คนรักลงศพเลย
ก็คือตอนตายแล้วเหรอ
<laughs> ตายแล้ว
ก็คือเราจะทำแบบกลรักกยาวไปเลยจนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไร
จนกว่าน้องจะแก่อ่ะเออ
ไร ไรภาค
คือเราจะไม่ให้สองคนเนี้ยแยกจากกันเลยอ่ะ
คนรักลงศพ
จริง กลรักรุ่นพ่อเขาคำกันได้เลยกลรักรุ่นพ่อว่าซาน
ปราสาท
วาสัน
จังสัน
เขาบอกว่า ท้าจริงเหรอ อ่ะเม้นก่อนเข้านอนเขาถามว่า ไม่เจอหน้ากันเลยอ่ะพูด
อ่ะ
เม้นก่อนเข้านอน
พี่อะไปอยู่ไหน
รายการนี้ก็เหมือนจะบอกว่าจะมาเหมือนกันนะครับ
บอกว่าจะมาแต่ไม่มา
แต่ก็ไม่มาไม่รู้ว่า
อืม
ไม่เป็นไรหรอกก็เข้าใจแล้ว
อ่ะพูดพูดถึงเม้นก่อนเข้านอน
บอกว่าจะมาผมก็นั่งรอเฮ้ย
อืม ปล่อยให้รออ่ะ
ไม่มีไม่มีใคร
ขอหนึ่งขอหนึ่งท่อน ก็พี่บอกอะไร
อะไร ก็พี่บอกให้ผมรออะ ผมรอนานมากเลยรู้ปะ
ก็คนมันหิวนี่อะไร
ขอโทษนะครับเพราะคนเป็นฮิวนี่
กูบอกแล้วไง
เอออุ๊ย
กูบอกแล้วไง
เอาซีนพี่เหนือ
ไม่โกรธหรอก
แก วัซานวัซาน
แกงเก่ง
เขาบอกว่าแกงหม้อใหญ่มากใช่อยากให้กินกันทั้งตำบลหมู่บ้านไปเลย
ก็มันหิวนี่
คนมันหิวนี่
ก็มันหิวนี่
คือมันนิวนี่
เขาบอกว่าวันนี้ใส่เสื้อคู่เหรอ
ฮะ ไม่สีเดียวกันเฉย
ไม่ มันเป็นสีเดียวกัน
อืม
จริงๆแล้วอะ เอาปะ ก็คือว่า
ก็มันหิวนี่
อ่ะตามนั้นแหละเล่าไปแล้วอ่ะเร็วจังวะ
จริงๆแล้วอ่ะก็มันหิวนี่
ก็มันเหี่ยวนี่
ขอหนึ่งลิงโทน ที่เธอชอบอ่ะเอายินก่อนหนึ่งลิงโทนที่ชอบ
โอเค
ที่ไม่ใช่ตัวเอง
ขอโทษนะครับ เพราะคนมันหิวนี่
อ่ะหนึ่งลิงโทนท่อนหนึ่ง
กูบอกแล้วไง ไม่โกรธหรอก
แก พี่เหนือเหรอพี่เหนือตอนนี้อ่านบทอยู่แกแบบ พวกแบบ
ไหนไหนลองเปิดดิไหนลองเปิด
พี่เหนือทำอะไรอ่ะ พี่เหนืออ่านบทอย่าใส่ลายน้อง เล่าเรื่องโทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์อ่ะเขาถามว่าไปเปลี่ยนแบตมาเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ลองไลฟ์เลยครับ
เขาบอกเดี๋ยวไว้แบบพี่หยินว่างๆเดี๋ยวพี่หยินจะลองไลฟ์นะฮะ ช่วงนี้ ตอนนี้ติด พ่อวีพี่วอติดเทรนอยู่ค่ะ
ไม่เอาผมจะเอาคำว่า
คำว่าอะไร
โมเมนจิน
ไม่ให้ละเมอจีน
อ๋อละเมอจิน
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่ง
แฮชแท็กละเมอจิ้นครับ
อืม
เท่านั้น
วอ
อะไร
ละเมอจีนมาเร็ว
แฮชแท็กละเมอจิ้นนะครับ
อืม
อย่าลืม
แกท้าทายอำนาจมืดเหรอ
พลังอ่ะ
พลัง
ยอมมากคือแบบ อะไรอ่ะ ละเมอชินอ่ะ <laughs>
บนโดนนี่โดนยังไงอะ
บอลลน
บนโดนนี่
ไม่บอล
ใครใครเป็นคน
โดน
บอลโดนทำผม
อ๋อ
อ๋อ
แบบภาพอันเดียวกันเลย
ไม่คือ คือยังไงนะเอาใหม่
คือผม
อ่ะ
ด้วยความเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ชอบให้ทำให้คนอื่นตื่นแล้วแบบว่าเราคนจะไม่อยากนอนคนที่มันม้วนผ้าอะไรเงี้ยแล้วผมหนาวไงก็จะแบบว่าเอาปลายผ้ามาห่ม
เออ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  อืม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  อืม
เหมือนบอลโดนมันละเมอแล้วมันเห็นมันเอาผ้ามาห่มให้แล้วก็จับไว้แล้วก็นอน
อืม
ละละเมอจิ้นสอง
ไม่คือแบบ
อบอุ่นนะเอาผ้ามาห่มแล้วก็จับขาไปเลย
เออยอมนะ ยอมนะ
งง
เออแต่ละคน
เตียงแห่ง
เวอร์เขาบอกว่าละเมอจิ้นติดเทรนแล้วนะ แกหาทำปะ
ผมเห็นดูอันดับเก้าอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าติดเทรนอันดับหนึ่งเออจริงเหรอคือแล้วเหรอเอาดีไหนดูดิ
อืมละเมอ เนี่ยอันดับแปดละละเมอจิ้น ละเมอ
วอหาทำนะคะ
ต่อไปก็เตียงแห่งโมเมนต์
ผมผมรอขอขออันดับหนึ่งก่อนตอนนี้ยังไม่อยากพูดเยอะ
เดี๋ยวเลยนะ แกอันดับเจ็ดแล้วอะ
ผมไม่อยากพูดเยอะ
ละเมอชินอะ
ละเมอจิ้น
ติดอันดับแล้วนะโอ้
ผมอยาก
หาทำเนาะเอาจริง
ผมอยากเห็นแบบอันดับหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ย สูตรพ่อท้าทายนะ อำนาจ
ขอขอ test อำนาจหน่อยไม่ได้ test นานแล้ว
ใช่ไม่ใช่อำนาจธรรมดาอำนาจเจริญ
อ่ะ หนึ่ง
แล้วเรื่องนั่งตักบนรถจริงๆคือฉันเป็นคนขับแล้วฉันไม่รู้ว่าแบบเขานั่งตักกันยังไงคือนั่งตักกันยังไง
หึ
นั่งตักกันเหรอ ตอนที่พี่ขับรถอะ
ไม่นั่งซ้อนๆกันเฉย
ก็ซองก็คือการนั่งตักนั่นแหละ จริง feel แฟนอะเนาะ พ่ออย่าท้า
รอดูนะ
หุย พี่โซบอกว่าอันดับอันดับหนึ่งแล้วหอมแก้มให้ดูหน่อยปั่นอยู่หุยจริงๆอ่ะพี่โซอ่ะอยากให้พี่โซมากองถ่ายเนาะวันเนี้ยเสียดายว่ะ
อุ้ยถ้าพี่โซมากองถ่ายผม
ยังไง
ผมจุ๊บโชว์เลยถ้าพี่โซมากองถ่าย
เออ จริงๆถ้าพี่โซมากองถ่ายนี่จุบแก้มบอโชว์แล้วนะ
เออ
แต่พี่โซไม่มา
ติดที่พี่โซไม่มาไงไม่งั้นพี่โซ
จริงแล้วพี่โซบอกว่าจะมาไม่มา
ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สดว่าสั้น
วัดซ่าน
อันดับหนึ่ง พ่อหอมแก้มไม่ได้จริงๆถ้าถ้าพี่โซมาคือแบบโชว์แล้ว แต่วันนี้พี่โซไม่มาพี่โซบอกว่าถ้าอันดับหนึ่งจะให้แบบหยินกับบอจุ๊บกันแต่พี่โซไม่มาอ่ะพูดพูดถึงพี่โซ
โอ้ยเสียดาย
ยังไงยังไง
เสียดายวันนี้มาก
อืม
นึกว่าจะมา
อืมแต่
ไม่มา
โอ้ยพี่โซบอกว่าเกลียดเรื่องถูกแล้ว เออ วะซัน อันดับหนึ่งแกตอนนี้ขึ้นจริงๆเหรอ ตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วฮะยิน
อันดับอะไรนะ
ดูเลยละเมอจิ้นนะแฮชแท็กอะ
โอ้ยไม่หนึ่งง่ายๆหรอก อันดับห้าเอง
เฮ้ย แกเป็นไงไปท้าเขาว่าอันดับสี่แล้วพ่อเขาบอก
สี่แล้วเหรอ
ใช่
<laughs> ละเมอจิ้น
สุด
ผมยังผมจะยังไม่ชมครับตอนนี้ได้แค่ยิ้มได้แค่ยิ้มมุมปาก
อะยังไงยังไง
ตอนนี้ยังไม่ชมครับได้แค่ยิ้มมุมปากผมยังเชื่อว่าพลังของด้อมนี้
อืม อืม
ไปได้สุดกว่านี้แต่ก็
เฮ้ย ไปให้สุดละ
ขอบฟ้า
นะ
ที่แฮชแท็กละเมอจิ้น
เออแก เขาบอกที่สามแล้วจริงปะ
จริงเหรอ
ดูดิ
อันนั้นนั้น เออที่สามแล้ว
โอ้โหเอาจริงอันเนี้ยคือมันคือเรื่องจริงนะแกที่แบบบอนางเล่าให้ฟังเรื่องที่แบบว่า หยินนางละเมอไงแล้วแบบ มากอดไว้แบบ feel แบบไม่ให้เธอไปอะไรเงี้ย
มันเกิดขึ้นก่อนปล่อย เอ็ม วี ไงแต่ว่าเราอะเห็น
เออ
เอ็ม วี มาแล้วแต่
ใช่
เออแต่เราเห็น
ว่าเราลืมเราแต่เราลืมเราลืมภาพไปแล้วจนมาเห็น
เอ็ม วี มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วไง
เอ็ม วี อีกรอบแล้วแบบเอ้ยเออว่ะมันเหมือนเป๊ะเลยนี่ว่ะ
อืม เหมือนเลยแล้วบอทำหน้าแบบอย่างเงี้ยบอบอก แบบนางตกใจอ่ะเออ feel แบบตกใจอ่ะแก
หน้าแบบอะไรเขาเนี่ย
จริงๆฉันว่าหยินแอบ แอบแบบ
แอบสร้างโมเมนต์แอบสร้างโมเมนต์
แอบมีใจเอออยากสร้าง moment
พี่ไม่สร้างผมเอาเนียนๆหน่อยไว้ตอนนอน ละเมอจิ้น
แรงอ่ะ
ละเมอจิ้นเจอ
จริง ละเมอจิ้น พ่อเล่นผิดดอมแล้วนะเขาบอกว่าตอนนี้จะที่หนึ่งแล้วนะ หาทำนะพ่อทอมดอมนี้บ้าจี้เด้อ
ยังไม่ชมว่างั้นนะจังสันยังไม่สมว่าซาน
ว่าซ่านใช่ไหมว่าซ่าน
ว่าซานยังไม่ชมว่าซาน
ยอมมาก พี่วอตอนนั้นนะเขาถามว่าหน้าตาคือตกใจประมาณไหน
ฮะ
ตอนที่ยินกอดอะ รู้สึกยังไงแบบสะดุ้ง
คุณเคยเห็นตาแบบยังไม่เปิดปะ
เออ
คนที่มันแบบ จะไปห้องน้ำอ่ะ
เออ
แล้วตายังไม่เปิดแล้วแบบ
ยังไงยังไง
หน้านี้
พี่อ่านพูดเรื่องโทรศัพท์อ๋อแกวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องคือโทรศัพท์พี่ยิน ไปอยู่กับวอทั้งวัน อันเนี้ย ไม่ได้สร้างแต่เกิดขึ้นจริง งง
เกิดขึ้นจริงดิ
ทุกคนงง
หยิบแล้วไปเฮ้ยกูยืมโทรศัพท์หน่อยฟิวหายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
ไม่แล้วถืออยู่คนเดียวคลองไว้ตลอดเดินรอบกองเหมือนเขาจะอวดอะ
หาย หายไป หายไปเลย
แล้ววิ่งพาพี่แบงค์วิ่งรอบมหาลัยเลยอะวันเนี้ย ฉันงงอยู่นะเขาเหมือนว่างอะพาพี่แบงค์วิ่งเล่นแล้วพี่แบงค์ก็วิ่งตามกัน โอ้ย จริงๆพี่โซ moment โทรศัพท์อะ หนูยอม content นี้เลยอะอยากกราบเลยอะ moment โทรศัพท์อะ ฟา
พี่มามา
เออฟาบอกว่าฟาโทรศัพท์ก็ให้ก็ให้กันก็จิ้นกูงง
อะไรนะ
พี่ฟาบอกว่าโทรศัพท์ก็จิ้นกันได้ ไม่อะยังไง
ผมอยากอ่า บอกอะไรหน่อยครับพี่ฟ้าผม มองคนผิดไป จริงๆแล้วผมพี่ฟ้าเป็นคนดีครับ ผมขอโทษจริงๆ
ไอเลิฟพี่ฟ้า
อ๋อตอนแรกไปหาว่าพี่ฟ้าแกล้งเหรอ
กูแบบพี่เออ
พี่โซบอกว่าฉันอยากไปดูฉันไม่ได้ไปกอง ไอ้แกพี่โซอ่ะ
ก็ก็พี่โซก็ลองติดตามได้ที่ช่องโซซัสโซเซครับ
แกตอนนี้ยี่สิบเค แล้วอ่ะเขาเธอท้ากันอ่ะ
คุย ยี่สิบเค ไม่ใช่เป้าหมายของผมเป้าหมายผมคืออันดับหนึ่ง
อ่าเธอได้ยินกันแล้วใช่ไหมแกอันดับสองแล้วจริงปะหนึ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แก
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เอาดีๆ
เอออันดับหนึ่งแล้วอันดับหนึ่งแล้ว แรงมาก
แกฉันขอโทษ
จิ้น
ไม่ไม่ ไม่ไม่แต่เอาจริงๆคือมันคือเรื่องจริงละเมอจิ้นอ่ะมันเป็น feel แบบที่ที่บอกไปแต่ตอนนี้คืออันดับหนึ่งแล้ว หนึ่งแบบหนึ่งจริงๆปะ
อ่านเป็นอันดับหนึ่งที่กำลังงัดกับ บี ที เอส
อ้าว
งัดกับวง บี ที เอส เอาแล้วละเมอจิ้นกับ บีที
เฮ้ย
เอส
ละเมอจิ้นนะ
มาดิครับ
ผมยอม
เป็นไงเธอท้ากันผิดคนแล้วอะ ยอมอยู่นะวอ
เพราะแม่หมดอะ
ละเมอจิ้น พี่โซบอกว่าหอมแก้มพี่โซวันหลังพี่โซต้องมาที่กองถ่ายแล้วก็จะได้แบบให้ยินกับบอแบบว่าหอมแก้มกัน เข้าใจปะ สัญญาแล้วค่ะ อ่ะหอมแก้มอาวอหอมแก้มหน้าจอหน่อย เออเขาหอมแล้วนะพี่วออ่ะ แกเอาจริงๆเกินไปปะ รางวัลรางวัลรางใจไง บอกแล้วพ่อนายเป็นคนจริงหยินเลยต้องโทษหยินเลย เพราะหยินไม่หยุด มันก็เลยหยุดจริงหนูมาร์ค eye cream ต้องเข้า พี่แบงค์เดี๋ยวรบกวนหานี้ด้วยนะ eye cream ให้กับดอม พ่อวีพี่วอด้วยนะ น้องการน้องการไม่เจอน้องการเลยจริงปะบอกให้มาถ่ายเป็นบทเอ็มอะน้องการเนี่ย เดี๋ยวจะปักหมุดนะปักหมุดน้องการก่อน ทุกคนคนนี้เล่นเป็นเอ็ม จริง คนนี้เล่นเป็นเอ็มนะ บอกเลย <laughs> หอมแก้มพ่อไหมคะขอบตาดำเพราะปั่นทวิต ใดๆคือหันกล้องให้พี่พร้อมหน่อยค่ะ พี่พร้อมยินพี่พร้อมอ่านบทเหรอ อ้าวพี่แบงค์น้องเล่นเกมเหรอ
ด่าดิไม่อ่านด่าดิผมจะเล่นเล่นเร็ว
พร้อมไปอ่านบท
เมียเล่นเฟส
มันเล่นอะไร
ไม่มันเล่นเกมซอมบี้
อ่ะซอมบี้มันไม่ได้อ่ะ
ๆเดี๋ยวพอไม่อ่านบท
พูดพูดอ่ะตอนนี้พร้อมทำอะไรอยู่
พร้อมเล่นเกมอยู่ทุกคนมันมากระเด็นเลย <laughs> พร้อมไม่อ่านบทเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไร
พี่จะได้เล่นเกมไม่ใช่อะไรหรอก
เออ ทุกคน นี่คือสภาพพี่เหนือหลังจากที่กลับมา หลับดิหลับ <laughs> แกเอาจริง เป็นงงมากวันเนี้ย
อันดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันงงไปหมดแล้วอะ จริงเหรอวอลไหนดูหน่อย แกห้าหมื่นสองทวีต เฮ้ย
กำลังตบกับ บี ที เอส อยู่
เฮ้ย
ผมสองคนเป็นใครครับเนี่ย
คุณ คุณคือใครอ่ะทำไมแบบอันนั้นกันขนาดนั้นอ่ะ การ เค พี เอ็น ปังมาก เอาจริง อาร์ ซี ช่องเม้งก่อนเข้านอนจะพูดย้ำนะไม่ยอมมานะวันเนี้ย อาร์ ซี กับคิมอ่ะเดี๋ยวก่อน แล้วบอกว่าจะมานะเม้งก่อนเข้านอนอ่ะ ฉันละใจหาย อย่าหาทำนะพ่อเขาบอกอย่าหาทำนะยินไม่ได้แล้วนะ
อ้าวทำไมต้องไปล็อกคอซอมบี้อ่ะ
ขน
อะไร รางวัลให้อะไรยินเขาถามรางวัล
อยากให้ผมทำอะไร
อ่ะพูด
อยากให้ผมทำอะไรก็พิมพ์มา
มันจะมีทั้งซอมบี้มันจะมีทั้ง
พิมพ์มา
คอมเมนต์มา
เออคอมเมนต์มา
แล้วก็
<laughs>
พอ มันเกิดแบบ
พี่วออันดับหนึ่งแล้วตามสัญญาพี่วออยากให้เขาทำอะไรให้เขาทำบอกมา
หืม
อันดับหนึ่งแล้ว
ทำอะไรเหรอ ปรบมือให้หน่อยครับ
<laughs> ไม่ใช่ต้องให้ต้องถามเขาสิคุณอยากให้ผมทำอะไร
คุณอยากให้ผมทำอะไรอ่ะ
ก็จ้าง
คุณก็จ้างผมสิ
โอ้ยแกเป็นงงมาก ทุกคน
ละเมอจิ้น
ไม่ เกินไปบ้านบ้านเนี้ยคือแบบแรงมากอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้วอ่ะ หุยเขาบอกว่าให้หลอมหุ่มแรมกุ้มรีผู้รอบู ใช่ หลอมหุม หลอมหุมหลอมหุม อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่พร้อมต้องไปอ่านบทแล้วเนี่ยเนี่ยพี่พร้อมเครียดมากเลยทุกคนดูดิ เครียดปะล่ะ เนี่ย
ฆ่าคนไปหลายคนแล้วอะคิดดู
พี่พร้อมเครียดมาก เสียพี่พร้อมค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูพี่พร้อม
อ่าพี่อันขอคุยแบบในไลน์ได้ไหม
ไม่ได้
ออกออกเกมออกเกมเลย
อยากคุย
อยากคุยว่าอะไร
เอออยากคุย
อ่ะขอขอหนึ่งหัวข้อว่าอยากคุยเกี่ยวกับ
อยากคุยเกี่ยวกับอ่าวันนี้
เฮ้ยเอาจริงๆ
พี่ผมว่าต้องให้มันไปนั่งคุยที่โต๊ะ
จริง
จริง
อ่ะลุก
อ่ะไปลุกไปนั่งคุยที่โต๊ะ
เพราะว่าจะมีคนเสียบ พี เอส สี่ แล้วนะ ถ้าเธอลุกคือเสียม้า เธอจะลุกหรือเปล่า
ไม่ ไม่รู้
แกงใช่แกงหม้อใหญ่ พี่เหนือสู้ๆนะเขาไม่ได้หมายถึงว่าแบบเหนือพระรามนะเล่นเกมอ่ะสู้ๆนะ
เอาระเบิดไปแล้ว
พ่ออย่าลืมสัญญาล่ะ เขาบอกว่าขอรูปคู่เป็นรางวัลที่หนึ่งก่อนค่ะพี่อั๋น ได้ บอสงองแง ใช่บอสเด็กมาก บอสคือใครอ่ะ เราอยู่บอสคือใครยินบอ
หืม
บอสคือใคร
บอสเหรอ
บอสเลยพร้อม
ในเกมบอสในเกม
บอสในเกมหรอบอสบอทอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เราเล่นเราเล่นแกงทั้งประเทศ <laughs> โอ้ my god พี่พร้อมสู้ๆอ่ะไปแล้วไปแล้วขอบคุณทุกคนมากละเมอจิ้นเดี๋ยวไว้
เดี๋ยวมาขอบคุณย้อนหลัง
อ่ะเดี๋ยวไว้แบบว่าเราจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ขอบคุณย้อนหลังแล้วกันสำหรับแฮชแท็กละเมอจิ้นอ่ะพี่วอส่งท้าย
บายบายครับจวบจวบ
ส่งท้ายหน่อยฮะคุณหยิน ละเมอจิ้น
ขอบคุณสำหรับแฮชแท็กละเมอจิ้นครับยังคงเชื่อมั่นในพลังของบ้านนี้อยู่ครับศรัทธาศรัทธาขอบคุณมาก
เออ
น้ำลายกระเด็นเงี้ย
ไปแล้วฮะบ๊ายบาย
พี่ผมกินไอติมแล้วพูดแล้ว